ความเชื่อเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้มนุษย์ก้าวมายังจุดที่เป็นอยู่ สังคมเราขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมานานหลายพันปี ทรงพลังมากพอจนกลายเป็นเรื่องจริง ศาสนา อาณาจักร ตลอดจนสำนึกของความเป็นชาติ ล้วนเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยจินตนาการที่ทุกคนมีร่วมกัน แต่ความเชื่อก็มีด้านมืด ในยุคกลางผู้หญิงหลายหมื่นคนถูกฆ่าเพียงเพราะผู้คนเชื่อว่าพวกเธอคือแม่มด ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความเชื่อในสายเลือดอารยันที่แท้จริงทำให้ชาวยิวถูกสังหารไปหกล้านคน โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงแม้หลายความเชื่อพ่ายแพ้ต่อข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่มีอีกหลายความเชื่อที่ยังหลุดรอด หนึ่งในนั้นคือตัดบางส่วนของอวัยวะเพศออกจากร่างกาย เสียงเพลงปลุกเร้าความครื้นเครงแต่เช้ามืด ขบวนแห่เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ สู่ลานทำพิธี เด็กหนุ่มจำนวนหนึ่งยืนเปลือยกายเตรียมพร้อม วันนี้คือวันสำคัญ วันที่พวกเขาจะกลายเป็นชายชาตรีเต็มตัว พิธีกรรมดำเนินไปทีละขั้นตอนอย่างที่เคยทำมาแต่โบราณกาล จนถึงขั้นตอนสำคัญที่สุด หนังหุ้มปลายอวัยวะเพศถูกตัด เลือดสีแดงไหลริน เสียงโห่ร้องยินดีจากชาวบ้าน สำหรับเด็กหนุ่มเหล่านี้ชีวิตผู้ใหญ่เริ่มต้นขึ้นแล้ว วัฒนธรรมการขริบพบได้โดยทั่วไปในประเทศเคนยา และในหมู่บ้านของชนเผ่าลูยา ผู้ชายทุกคนต้องผ่านพิธีกรรมเปลี่ยนจากเด็กเป็นผู้ใหญ่นี้
Ya maana imekuwa ya maana sababu hii kijana si kulingana na Waluhya, mtoto akatahirishwa, tunazuia vitu vingi, ugonjwa mtoto hawezi pata hivyo hivyo. Alafu mtoto pia akiwa na hiyo ngozi, si Waluhya tunaamini ako na uchafu, sasa lazima tumkate ile ngozi ya mbele ili mtoto wetu akuwe msafi.
Tumetairi, tunaishi tu vizuri. Kitambo tulikuwa tumeogopa wachawi, lakini sasa tunafukuzana tunao. Tumekuwa wasanii.
บรรยากาศแตกต่างจากที่เคนยา ทันทีที่เสียงฉับดังขึ้น ที่นี่มีแต่เสียงร้องระงมด้วยความเจ็บปวด มิถุนายนคือเดือนแห่งการขริบในฟิลิปปินส์ หลายครอบครัวพาลูกชายไปยังคลินิก ในฐานะประเทศที่สี่ในห้าของประชากรชายนิยมตัดหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศออก รัฐบาลฟิลิปปินส์สนับสนุนสิทธิการเข้าถึงการขริบฟรีในชุมชนที่มีฐานะยากจน การขลิบในฟิลิปปินส์เป็นอิทธิพลจากศาสนาอิสลามที่เข้ามาตั้งแต่คริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ปัจจุบันแม้คนส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์แต่การขลิบยังคงมีให้เห็น
Magpapatuli po ako sabi ng nanay para po lumaki ako tsaka tunay na lalaki.
As a lalaki, parang isa rin siguro yan sa essence ng mga lalaki ang isang ang pagiging isang ang 'pag natuli ka na. So, for me, kailangan din talaga siyang ituli para alam mo yun, yung matatawag na lalaki ka talaga.
จากแอฟริกาสู่เอเชีย แม้วิธีจะแตกต่าง แต่หัวใจหลักยังคงเป็นการเปลี่ยนผ่านจากเด็กชายสู่ผู้ใหญ่ เมื่อจำนวนประชากรชายทั่วโลกที่ขลิบอวัยวะเพศมีมากถึงหนึ่งในสาม การขลิบจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศที่กำลังพัฒนา หลายประเทศที่ถูกจัดว่าพัฒนาแล้วก็ยังปฏิบัติในเรื่องนี้กัน ข้อมูลจาก ปี สองพันเก้า
In forty years, Kamani has circumcised more than
ระบุว่า ชาวอเมริกันที่ขลิบคิดเป็นร้อยละ
in Turkey, but also in Germany and even China due to the risk of complications.
ห้าสิบสี่ หรือเรียกได้ว่ามากกว่าครึ่งของผู้ชายทั้งหมด ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็น
Boys come away less traumatized by the event.
ชาวยิวและชาว มุสลิม หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับการตัดหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศมาจากภาพฝาผนังในอารยธรรมอียิปต์ แต่นักประวัติศาสตร์เองคาดว่าตะวันออกกลางอาจเป็นจุดกำเนิดของวัฒนธรรมนี้ ในยุคโบราณเองการขริบยังถูกใช้เป็นบทลงโทษสำหรับเชลยสงคราม เมื่อถึงยุควิกตอเรียนการขริบได้รับความนิยมมากขึ้นในชาวตะวันตกเนื่องจากเชื่อกันว่าจะช่วยลดการสำเร็จความใคร่ ซึ่งผู้คนในสมัยนั้นมองว่าพฤติกรรมนี้นำไปสู่สุขภาพที่อ่อนแอตลอดจนศีลธรรมที่เสื่อมโทรม แต่ละความเชื่อส่งผลให้ช่วงเวลาการขริบแตกต่างกันออกไป สำหรับชาวยิวแล้วหลังเกิดได้แปดวันทารกเพศชายจะถูกขริบ แต่สำหรับชาวมุสลิมช่วงวัยที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี ในขณะที่เคนยาช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านสู่ผู้ใหญ่คือตอนอายุ สิบ ขวบ
It isn't, it's more than religion. It's what has been, I would say even, maybe we can call it tradition. Uh, it has been done for generations, and so uh, there's this expectation that, you know, uh, boys will abide by the tradition.
ปัจจุบันเมื่อทุกเพศสัมพันธ์นำมาซึ่งความเสี่ยงต่อโรคติดต่อ การขริบถูกนำมาใช้เป็นแคมเปญรณรงค์โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาที่ประชาชนมีความรู้น้อยตลอดจนเข้าไม่ถึงอุปกรณ์ป้องกันอย่างถุงยางอนามัย รายงานทางการแพทย์ระบุว่าการตัดหนังหุ้มปลายออกช่วยลดแบคทีเรียที่สะสมลงถึงร้อยละแปดสิบรวมไปถึงช่วยลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อเริมและเชื้อ เอช พี วี ลงร้อยละสามสิบห้าถึงร้อยละยี่สิบแปด ป้ายรณรงค์ให้ขริบตั้งเด่นเป็นสง่าส่วนหนึ่งของแคมเปญสู้ เอช ไอ วี ที่นี่คือซิมบับเว แม้พวกเขาจะไม่ได้มีพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านแบบเคนยา แต่ปัจจุบันผู้ชายหลายคนนิยมขริบกันมากขึ้น ความนิยมนี้เป็นผลมาจากคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกในปี สองพันเจ็ด ที่รณรงค์ให้ผู้คนในแอฟริกาขริบ หลังงานวิจัยกลุ่มตัวอย่างในยูกันดาพบว่าเมื่อผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีเชื้อ เอช ไอ วี แล้วคนที่ขริบจะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อน้อยกว่าถึงร้อยละหกสิบ
Male circumcision does work. It has been proved, uh, proven in, in, in several countries that it actually works to improve men's hygiene, but most importantly also to prevent or to reduce the risk of H I V acquisition by men.
งานวิจัยที่ชี้ว่าคนที่ขริบจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อน้อยกว่าไม่ได้ครอบคลุมถึงกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว และในมุมของผู้ที่ไม่เห็นด้วยมองว่าการขริบไม่จำเป็นหากรู้จักดูแลรักษาความสะอาดตลอดจนการใช้ถุงยางอนามัย ผลที่เกิดขึ้นกับสภาวะและการทำงานของร่างกายยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงด้วย เมื่อทุกๆปีมีเด็กทารกจำนวนหนึ่งเสียชีวิตจากการขริบหลังแรกเกิด ในกรณีของผู้ใหญ่เองบางครั้งการขริบเมื่อโตแล้วอาจทำให้ความรู้สึกลดลงเมื่อมีเพศสัมพันธ์ จากภาพฝาผนังในอียิปต์สู่การแพทย์สมัยใหม่ปัจจุบันการขริบถือเป็นการผ่าตัดทางเลือก แต่ในหลายกรณีเจ้าตัวไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเองส่งผลให้หลายประเทศแบนการขริบเนื่องจากมองว่าไม่ต่างอะไรจากการใช้ความรุนแรงต่อเด็ก ท่ามกลางการวิวาทะ ทุกๆปียังคงมีผู้ดำเนินประเพณีอันเก่าแก่นี้ แม้กระนั้นการขริบในผู้ชายเทียบไม่ได้เลยกับการขริบในผู้หญิง เสียงร้องไห้จ้าดังออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง เสียงแบบนี้คนที่นี่รู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร เสียงร้องดังขึ้นทุกครั้งที่มีแขกมาเยี่ยมเยียน ก่อนจะเงียบและจางหายไปในอีกหลายวันหรือหลายสัปดาห์ต่อมา เจ้าของเสียงในวันนี้คือซาวซ่าหนูน้อยเพศหญิงอายุขวบครึ่ง ซาวซ่าในชุดพื้นเมืองสีสวยล้อมรอบไปด้วยญาติผู้หญิงที่พากันมาอวยพรหลังชิ้นเนื้อเล็กๆถูกตัดออกไปจากร่างกาย อินโดนีเซียคือประเทศที่ราวครึ่งหนึ่งของเด็กผู้หญิงยังคงถูกขริบอวัยวะเพศตามความเชื่อทางศาสนา ความเข้มข้นของพิธีกรรมพบเห็นมากขึ้นตามชนบทโดยเฉพาะที่นี่เมืองโกรนตาโลบนเกาะสุลาเวสี ที่นี่ผู้คนเชื่อกันว่าหากเด็กผู้หญิงไม่ได้รับการขริบ พวกเธอจะเติบโตขึ้นมาพิกลพิการทั้งร่างกายและจิตใจหรือมากๆในกาม
Kalau nanti ndak disunat, nanti anaknya itu cacat, cacat, itu harus dibikin.
Kalau so kita keluar itu so masuk Islam itu so termasuk masuk Islam. Kalau belum itu belum Islam itu.
ข้อมูลจากรัฐบาลอินโดนีเซียร้อยละแปดสิบของเด็กผู้หญิงในเมืองโกรนตาโลล้วนผ่านการขริบ ในขณะที่สัดส่วนทั้งประเทศอยู่ที่ราวครึ่งหนึ่ง เสียงร้องและความทรมานของเด็กหญิงจากการขริบคือหนึ่งในข้อโต้เถียงที่เผ็ดร้อนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนที่ต่อต้านมองว่านี่คือการกระทำที่รุนแรงต่อผู้หญิง องค์การสหประชาชาติระบุว่าการขริบเป็นขบวนการที่โหดร้ายต่อผู้หญิงและไม่มีข้อดีใดๆในเรื่องสุขภาพเลย เสียงเรียกร้องในทุกระดับทำให้อินโดนีเซียออกกฎห้ามพิธีกรรมนี้ จำนวนของเด็กผู้หญิงที่ถูกขริบลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่ในมุมของใครหลายคนแค่ลดลงอาจไม่เพียงพอแต่ต้องหายไปอย่างถาวร
In the Quran itself, there is no mention at all about the obligation of female uh, circumcision. For, for male, it is, yes, it is obligatory, but for female, there is no uh, there is no verse, even there is no word that actually uh, oblige a woman to do uh, circumcision.
องค์การอนามัยโลกแบ่งประเภทการขริบในผู้หญิงออกเป็นสี่แบบ หนึ่งในนั้นคือตัดเฉพาะกลุ่มคริสตอริสออก สอง ตัดทั้งคริสตอริสและแคมเล็ก สาม ตัดทั้งแคมใหญ่แคมเล็กแล้วเย็บอวัยวะเพศให้เหลือเพียงช่องเล็กๆส่วนแบบสุดท้ายคือการตัดอวัยวะเพศให้พิกลพิการจนไม่สามารถระบุได้การขริบผู้หญิงมีมาตั้งแต่สมัยอารยธรรมอียิปต์ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดมาจากการบันทึกของนักสำรวจชาวกรีกที่มีชีวิตอยู่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาล แต่เชื่อกันว่าพิธีกรรมนี้น่าจะมีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคซับซาฮาราของแอฟริกา การขริบในอินโดนีเซียตัดแค่ผิวหนังที่คลุมปุ่มคริสตอริสออก ในแอฟริกาและตะวันออกกลางพวกเขาตัดทั้งคริสตอริสและแคม
Nilikuja huku kwa sababu sikuwa nataka kupeana ku nini kuacha masomo.
Naona shida mingi maana msichana akitahiriwa wakati anajifungua ako na shida sana. Juu nikakataa.
มารีและซาร่าคือเด็กสาวชาวเคนยาที่หนีจากการขริบ พวกเธอเป็นชาวมาไซและชาวมาไซทุกคนต้องผ่านพิธีกรรมนี้เพื่อเป็นผู้ใหญ่ ที่พักหลังเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองนารอกทางตะวันตกของกรุงไนโรบี มันเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์ก่อตั้งโดยชาวเคนยาที่นับถือศาสนาคริสต์ เหตุผลในการตัดเฉือนรวมไปถึงเย็บปิดอวัยวะเพศมีมากมาย ตั้งแต่เชื่อกันว่าคริตอริสคือแหล่งกำเนิดของกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไปจนถึงสัญลักษณ์ของการเข้ารับศาสนา แต่เหตุผลหลักที่หลายวัฒนธรรมมีคล้ายกันคือการควบคุมผู้หญิง ในหลายสังคมเชื่อว่าการขริบทำให้ผู้หญิงไม่หมกมุ่นเรื่องเพศ ดำเนินชีวิตถูกทำนองคลองธรรม เจ้าสาวที่ผ่านการขริบคือเจ้าสาวที่มีความบริสุทธิ์มากกว่าผู้หญิงทั่วไป
Ore duo esidano naa inakata eeku oltung'ani nelo duo enkang' orpayian. Neeku meishoori sii enkerai ake etumana anaa enoljaluo anaa ajo nanu naa anaa enolturkana. Neeku ina esidano enye inakata eeku oltung'ani msima olo ayieu olo enkang' e likae payian yes.
แตกต่างจากการขริบในเด็กผู้ชายที่อย่างน้อยยังมีเหตุผลด้านความสะอาดรองรับ การขริบในเด็กผู้หญิงไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด เด็กหญิงมากมายตกเลือดจนเสียชีวิต และหากรอดมาได้พวกเธอต้องเผชิญปัญหาสุขภาพอย่างปัสสาวะขัดไปจนถึงประจำเดือนไหลผิดปกติ ในแง่จิตใจอวัยวะที่ขาดหายไปนำไปสู่ความคิดลดคุณค่าในตนเอง เป็นความทุกข์ทรมานที่พวกเธอต้องแบกรับในระยะยาวและตลอดไป ในบางรายที่ถูกเย็บช่องคลอดให้เล็กลง พวกเธอถูกความเจ็บปวดโบยตีอีกครั้งในวันคลอดลูก
Muta chik chik lo ombo sukutalet kewenyi nyu ki kitagh lo ng'u jamaa nyi ombo wolo mengut nye pichiy nyu mi sukutalenyu ng'alechoni lo ento ne tanyu.
แม้เลวร้ายแต่ทุกวันนี้ทั่วโลกยังคงมีเด็กผู้หญิงมากถึง สองร้อย ล้านคนถูกขริบ ราว ห้าสิบ ล้านคนอยู่ในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ที่โซมาเลียร้อยละ เก้าสิบแปด ของประชากรหญิงถูกพรากส่วนใดส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศไปตั้งแต่เด็ก บนโลกที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์ ชีวิตผู้คนได้รับการปกป้องด้วยการแพทย์สมัยใหม่ คมมีดจากโบราณกาลยังคงเฉือนซ้ำๆ เพียงเพราะคนรุ่นก่อนทำกันมาเสียงโห่เสียงเป่าปากดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อขบวนใกล้เข้ามา หนุ่มสาวชาวยูกันดาโยกย้ายส่ายสะโพกตามจังหวะ นี่คือส่วนหนึ่งของพิธีขริบที่ดำเนินมาหลายชั่วอายุคน ต่างจากอดีตวันนี้ไม่มีการขริบอันเป็นหัวใจหลักอีกต่อไป คงเหลือไว้แต่ขั้นตอนอื่น ความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นผลจากกฎหมายใหม่ในปี สองพันสิบ ที่ระบุให้การขริบผู้หญิงเป็นสิ่งผิดกฎหมาย มันช่วยให้ธรรมเนียมนี้ลดลงแต่รายงานจาก เอ็น จี โอ ในบางพื้นที่ยังคงมีผู้หญิงถูกขริบอยู่ หนึ่งในปัจจัยหลักมาจากความยากจน ที่นี่เจ้าสาวที่ถูกขริบได้รับค่าสินสอดแพงกว่าเจ้าสาวทั่วไป ส่งผลให้บางครอบครัวยังคงแอบพาลูกสาวของตนไปขริบอย่างลับๆ
It is good to tell the mothers to do what to to stop circumcising the girls, because they are the mothers who take them in the bush to circumcise them.
When you go to hospitals, in various hospitals in both Kenyans and also in Uganda, there are many women that die because of the circumcisions. When, and the others, they go to the op- big operations. That is the problem.
อาจยังมีหลงเหลือเล็ดรอดสายตา แต่บทลงโทษรุนแรงพิสูจน์ว่ากฎหมายที่เข้มงวดใช้ได้ผล เช่นเดียวกับยูกันดาที่ประเทศใกล้ๆอย่างเคนยา หลังทางการบังคับใช้กฎหมายมีรายงานพบว่าอัตราการขริบเด็กผู้หญิงลดลงถึงร้อยละสิบในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่กระนั้นพลังของความเชื่อก็ยังมีอิทธิพลมากกว่า พ่อแม่ที่ยังคงเชื่อยึดมั่นกับการขริบ พาลูกสาวข้ามแดนไปโซมาเลียหรือแทนซาเนียที่ยังไม่เข้มงวดกับการขริบแทน
Here in Kenya, there, there is a lot of awareness on F G M, and then there you have a lot of monitors um, at community level that actually know this girl is going to be cut, and then they alert the authorities. So what the families nowadays are doing is taking the girls to Tanzania to be cut.
ลำพังแค่กฎหมายไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญคือต้องทำให้เด็กผู้หญิงทุกคนรู้ถึงอันตรายของการขริบ เพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ และเครื่องมือที่ดีที่สุดคือการศึกษา เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ชารอนหนีออกจากบ้าน หลังพบว่าครอบครัวกำลังวางแผนพาเธอไปขริบ เธอรอดจากพิธีกรรมที่โหดร้ายนี้มาได้ เพราะโปรแกรมการศึกษาใหม่ที่สอดแทรกปัญหานี้ลงในบทเรียน เธอได้รับการช่วยเหลือและอยู่ในบ้านพักพิเศษที่จัดไว้ให้กับบรรดาเด็กหญิงที่เผชิญชะตากรรมเหมือนอย่างเธอ วันนี้เธอกลับไปอาศัยอยู่กับครอบครัวอีกครั้งอย่างไม่หวั่นเกรง หลังเคนยาประกาศแบนการขริบเด็กผู้หญิงในปี สองพันสิบเอ็ด
They are very, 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 very uh, afraid. For example, now if if uh, parents tells me, uh, for example, if my parents come and tell, or my mom, now you have to be circumcised. Now if I tell her no, I do not have to be circumcised, I, it's my right for me to refuse, and I I will take you to the the police.
ความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้น แต่มันอาจไม่มากพอ ปัจจุบันทั่วโลกมีเพียง ห้าสิบเก้า ประเทศเท่านั้นที่มีกฎหมายลงโทษการขริบในเด็กผู้หญิง จำนวนนี้รวมไปถึงประเทศยุโรปอย่างสหราชอาณาจักร เดนมาร์ก และสวีเดน การขริบเด็กผู้หญิงเกิดขึ้นในทุกมุมโลก ไม่เว้นแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาที่มีกฎหมายต่อต้านเพียง สิบห้า รัฐเท่านั้น และที่น่าประหลาดใจก็คือ ร้อยละแปดสิบ ของการขริบผู้หญิงที่ดำเนินการอยู่จำนวนมากทำโดยบุคลากรทางการแพทย์
Change can happen through sustained media attention on the damaging public health consequences of F G M, as well as on the abuse of the rights of hundreds of thousands of women and girls around the world.
It's not just stories, it's the lives of girls. Their dreams, their hopes, their lives are being furnished. Um, I tell you this because this is not tradition. This is not culture. This is a violation of human rights, violations of children who don't even know what their future look like. Why are we letting it happen?
ที่ผ่านมาองค์กรนานาชาติพยายามอย่างเต็มที่ในการหยุดยั้งธรรมเนียมปฏิบัติอันคร่ำครึนี้ ยูนิเซฟตั้งเป้าหมายว่าภายในปี สองพันสามสิบ การขริบเด็กผู้หญิงต้องหมดไปจากโลก นอกจากละเมิดสิทธิทางร่างกายและทิ้งให้ผู้หญิงจำนวนมากมายต้องตกอยู่ในชะตากรรมแสนสาหัสแล้ว ในหลายประเทศการขริบคือธุรกิจที่มีเม็ดเงินมหาศาลไหลเวียน เป็นเรื่องไม่เกิดประโยชน์ที่ทำเงินได้โดยหากินกับความเชื่อ ในขณะเดียวกันจะต่อสู้หยุดยั้งและเยียวยาเหยื่อก็ต้องใช้ทุนมหาศาลเช่นกัน การขริบเด็กผู้หญิงกลายเป็นปัญหาระดับโลกทั้งที่ไม่ควรเกิดตั้งแต่แรก